Round 2 Game 1 ショック療法เสิร์ฟสะดุ้ง
จะบอกว่าคุณเปานี่นะเขาบอกว่ายังไงเขาก็มีสมาธิที่ดี ไม่มีอะไรทำอะไรเขาได้ นะครับผมคนดีสมาธิดี พระคุ้มครอง โอเค เชิญเลยดีกว่าพี่บอล
ในเมื่อสมาธิดีแบบนี้ ขอเชิญเครื่องพิสูจน์ใจครับ
สมาธิเป็นไงครับคุณเปาตอนนี้
คิดว่าไงล่ะครับ
คิดว่าไงล่ะมองต่ำเชีย
มองนี้
อ๋อ
อยากรู้
อยากรู้ข้างในเป็นอะไร
ใช่
พี่บอลเปิด เฮ้ยกลับมานี่ <laughs> เอ้านี่คือเครื่องพิสูจน์ใจหรือที่เรียกว่าเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยไฟฟ้า
ครับผม
มาเลยครับเจ้าหน้าที่
มกทายกแบบคุณต้องเจอแบบนี้
ไม่ได้บอกเอาจริงเลยเขาถามเขาบอกเอาจริงนะครับ <laughs> สมาธิ
สมาธิต้องดีครับต้องอยู่ในสมาธิอยู่ในศีลในธรรมสติต้องเป๊ะ
สติเป๊ะ
สติเป๊ะครับ
ปัญญาเกิด
ปัญญาเกิด
สมาธิแน่วแน่
เป๊ะ
แอะแอะ สติมา
สติมาปัญญาเกิด
ถูกพุทธังเอาสตัง
ใส่ตู้ธรรมังเอาสตังใส่ตู้สังฆังเอาสตังใส่ตู้พระไม่อยู่แงะตู้เอาสตัง
มาทางนี้
เองนี่เป็นตลกที่ช็อต
อย่างที่บอกว่าวันนี้เราอยากกินอาหารแซ่บๆเราจะรบกวนให้คุณเปาเป็นบริกร
ครับ
ให้เราพร้อมร้องเพลงเพราะๆให้เราฟัง
ครับ
พร้อมหรือยังที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลง
ผมบอกว่าไม่พร้อมได้ปะล่ะ
ไม่ได้
งั้นก็พร้อมครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้องอย่าหยุดเสิร์ฟและขอร้องอย่าหยุดร้อง
ครับ
ครับ
ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณเปาพร้อมกับเพลงวิ่งว่าวครับ
Killer Karaoke สตาร์ท
เอาอะไรดีฮะ โทมา ตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะลาเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะ เละตุ้มเปะ ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หน้าหนาวนอนเฝ้าเข้าฟอดกระท่อมนาดอนเห็นหลังคาโดเดะกัดดักเวน วองอยู่กะนอกกลางนา ที่หุ่นเบไม่เคยลำบากเรื่องปากเรื่องของป่าตามลำกองล้มตื่นทมเท ปลาได้มาครึ่งตามต้มใส่ใบมะขามแล้วกินกันขุดเวน้ำพริกมีบักกอกอาจิบะดอกกันตะดาวลาพัวลาพาละแต่ ลูกตาซองตุ่มตุกไหวไหนพุ่มก่อไฟไฟโบเท มาลินละกินคนละกระป๋องเอาจนพีกับน้องไหนว่าตุ๊กแบบเดเอาเละตุอ่ะ เละ เปะน้ำเอาเละตุ่มเปะละละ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 เละตุ่มเปะ เละตุ่มเปะ ใจเอาใจใจใจ ใจใจเอาใจใจใจเอาอะไร ไป ไป ไปไปทางไหนไอ้ ว้าย ว้ายไปไหน
นี่ผมไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยเนี่ยเอานี่ไงซุปหน่อไม้นี่ไงนี่ไง
ในซุปสบาย
ซุปหน่อไม้
มันไม่หยิบเองอะ
ฮะ
เวกอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ก็คุณเป็นบริกรเนี่ย
เอาอย่างเดียวนะ
เอาไปให้พี่บอลให้พี่บอลให้พี่บอล
เฮ้ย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 กูอิ่มแล้ว
พอแล้ว
อ้าว
มันเปียกน้ำว้าย
ขอเสียงปรบมือให้กับคนใจบุญของเราครับ
Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง